สวัสดีครับ พี่น้องที่ชอบไก่ชนทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ เนื่องจากว่าผมไปลงคลิป แล้วก็จับพ่อพันธุ์ไก่นะครับ มาแนะนำพ่อพันธุ์ไก่ ไม่ใช่พ่อพันธุ์สิ เป็นไก่หนุ่มนะครับ แล้วโดนปิดกั้นไป 2 สัปดาห์นะครับ <laughs> 2 สัปดาห์ คือเป็นการจับไก่ขึ้นมาเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> นั่นแหละครับ หายไปเลยครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมารายงานผลนะครับ เกี่ยวกับเป็นไก่ที่ผมนำเข้ามาทำการแสดงแข่งขันนะครับนำเข้ามา 10 ใบเทานะครับ แล้วก็ให้ทีมงานบ้านบุญล้ำมนัสฟาร์มนะครับ ออกทำการแสดงนะครับ แล้วก็ชนในนามอสูรเรียกทรัพย์นะครับ ก็ไปกลับ 4 ยกนะครับ ก็ได้รับชัยชนะไปในยกที่ 4 นะครับ ข้างละ 10 ใบเทานะครับ เป็นรวมกันเป็น 20 ใบเทานะครับ ก็ชนะไปเป็นเจ้าแดงอสูรนะครับ ชนในนามอสูรเรียกทรัพย์ ซึ่งเป็นครั้งแรกของครับในนามของชื่อซุ้มนะครับ ก็ตั้งสดๆนะครับ เห็นชื่อมันเพราะดีนะครับ ก็ลงรูปไม่กล้าลงรูปนะครับ นี่นี่นี่ไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ได้ถ้วยมานะครับ แล้วก็ป้ายนะครับ ก็ลงรูปไปก็คงจะอาจจะโดนอีกก็เลย ก็ลงแต่รูปถ่ายนะครับ ก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรมากนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่เดินทำนะครับ ก็จะมีแข้งหน้านะครับ แข้งหน้านะครับเจ้าแดงอสูรนะ แข้งหน้าดีมาก แข้งหน้าเข้าเป้านะครับ แล้วก็แข้งหน้าโยนเข้าครับเข้าเป้าแข้งไม่หนักแต่ว่าไวนะครับ ความไวนะครับ ไก่นี่อยู่ราวๆประมาณ 2.4 นะครับ เป็นไก่ออกแข้งสปีดแข้งดีครับ เวลาเข้าประกบมาเนี่ย หัวเขาอยู่ขนาดนี้แหละครับ เป็นไก่เชิงชนที่หัวสวยนะครับ อยู่เนี่ยลอดล่างลอดล่างนะครับ แล้วก็มีแข้งหน้าก่อนสองสามนะครับ ออกอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับ ประมาณขนาดเนี้ย 20 เซนได้หรือเปล่า ไม่ถึง 1 ฟุต มันก็ยิงแข้งนะครับ เป็นไก่ เป็นไก่แม่นนะครับ แต่ไม่ใช่ไก่ตีหนักก็ยิงแข้ง สาดเข้าคอนะครับ สาดเข้าคอจนแบบว่า แผลลั่นนะครับ ลั่นขึ้นบนนะครับ จนหน้านี่ บวมเลยครับ แล้วก็จับตีก็ได้นะครับ แต่ว่าชอบล่าง เป็นไก่สาดตีตีออกลีลานะครับ ออกลีลา แต่ว่าเป็นไก่ที่ออกอาวุธไว ลีลาออกอาวุธไวต่อเนื่องนะครับ ออกอาวุธต่อเนื่องแล้วออกตลอดแล้วก็แทงเข้าด้วยนะครับ อย่างเดียวคือไก่เขา รอยจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นไก่สวยนะครับ สีแดง ก็ตอนนี้ ก็วันนั้นปล่อยหางไปก็เป็นต่อ3ช่วงตัวเลยครับ มันจังหวะมันดีกว่าเขาครับ ไวมากครับ เป็นไก่ไวมากครับ แต่เบอร์แข้งก็ไม่แรงแต่ว่าคม แม่นคมครับ ตัวนี้ผมก็จะซื้อมาเติมในส่วนของ ว่าของผมน่ะมันขาดแข้งหน้าไปเนาะแต่ว่า โดยปกติแล้วอ่ะ เมื่อผ่านไป 2-3 ยกอ่ะแข้งหน้าทุกตัวมันก็จะลดลงนั่นแหละครับ แล้วมันจะอยู่เข้าที่ประกบ แล้วใช้ปากจะดีเหมือนกันนะครับ มันแล้วแต่ความชอบนะ แต่ผมก็มาเติมนะครับ ก็ตอนนี้คือปากล่างเขาเจ็บ มันช้ำนะครับ มันช้ำทำให้ปากล่างมันหลุดออกมา แต่ว่า มันแข็งแล้วนะครับ โชคดีที่ว่ามันแข็ง แต่ว่าต้องพักนานครับ เกือบ2 เดือนผมว่าจะเอามาทำพ่อพันธุ์ก่อนนะครับ เจ้าแดงอสูรนะครับ แล้วไก่เขาสวยด้วยนะครับ เป็นไก่ชอบล่าง ผมก็จะทำ แต่แผลล่างนะครับ คออย่างเดียวนะครับ คอกระเดือกคอกระเดือกแค่นี้แหละครับ คือ เราวางแผนมาแล้วว่าเราจะต้องทำตำแหน่งไหน เราก็ทำตำแหน่งนั้นนะครับ เพื่อนๆ พยายามเติมตำแหน่งที่เราอยากทำนะครับ อนาคตจะเป็นยังไงก็ ค่อยว่ากันไปอีกทีนะครับ แต่ช่วงนี้คือ คอมันมานะครับ แผลคอมันมานะครับ แล้วมันก็ดีด้วยนะครับ แล้วมันก็ใช้งานได้จริงนะครับ เวลาเราทำไปอ่ะ คือตัวไหนถ้าเขาแม่ไก่ที่เขาจ่ายลูกดี เราก็เก็บมาต่อยอดเอานะครับ แล้วก็เติมไป แล้วก็ต้องรอหน่อยประมาณสัก 5-6 เดือนลูกไก่มันอาจจะเห็นแล้วแหละว่าลูกไก่เราขาดอะไรเราก็เติมไปนะเพื่อนๆนะ ก็เติมไปนะครับ ผมตอนนี้ มันไม่ใช่จะดีทุกตัวนะเพื่อนๆตัวที่แบ่งไปคือบางตัวผมเห็นเตะแล้ว เขาอาจจะแบบปากเขาช้า แต่เขาตีเจ็บ ผมก็ไม่ได้พัฒนาต่อนะบางตัวที่ปากช้า ผมก็ต้องเอาไปทำเป็นครูนวมไปเนาะ ตัวไหนที่ดีเราก็ ต่อยอดนะครับ แล้วก็เลี้ยงทำตัวนะครับ เตรียมการแข่งขันนะครับ ส่วนถ้า เวลาแบ่งไปตอนที่เล็กๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะแต่เมื่อเราเห็นแล้วตัวแม่ตัวนี้ จ่ายลูกดีเราเก็บไว้ แม่ตัวนี้จ่ายลูกไม่ดี ผมก็ไม่ได้ทำต่อนะครับ ตัวไหนจ่ายลูกไม่ดีผมไม่ทำต่อนะครับ เสียเวลาเดี๋ยวแบ่งเพื่อนๆไปมันก็ มันเสียเราอะเนาะ ถึงราคามันจะย่อมเยาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราไม่ได้สนใจ เพราะว่าเราทำไว้สู้ด้วยนะครับ ถึงเราจะแบ่งไปไม่ได้แล้วเราเก็บไว้แล้วเราใช้งานได้จริงนั่นคือประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แบ่งไปแล้วเพื่อนต่อยอดได้ ผมก็ดีใจนะ ทุกคนได้สร้างงานสร้างอาชีพกันไปนะ เพราะว่าผมอยากก็บอกตั้งแต่แรกแล้วจุดประสงค์ของผมคืออยากให้เพื่อนๆทุกท่านเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ ทุกท่านใช้งานได้จริง ผมใช้ได้จริง เพื่อนก็ต้องใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ผมแบ่งแต่ตัวไม่ดีแล้วเอาตัวดีเก็บไว้ ไม่ใช่ผมนะครับ เพราะว่าผมเลยจุดนั้นมาแล้วเนาะ เพราะว่าเรามีแต่ความจริงใจให้กัน มีมิตรภาพเนาะ ได้มิตรภาพหลายคนอยู่นะครับเนาะ เราก็แบบนี้แหละ ส่วนวันนี้มันจะมีไก่ของอเมืองช้างครับ ของพี่เดียวนะครับ ที่ผมติดตามแกสายตีคอเหมือนกัน เป็นเจ้าดำดงนะ วันนี้ไปกลับที่ 2M นะครับ ยกแรกเนี่ยไก่มันปล่อยไปสูสีมากครับ ก่อนปล่อยหางเนี่ย ไปต่อเขา 3 กับ 2 เลยนะ ก่อนปล่อยหางอ่ะ พอปล่อยหางไปก็เสมอในเสมอกันนะครับ สักพักมาก็โอ้สู้กันมันนะครับ จากนั้นมาก็ของเราก็เริ่ม 5 4 3 2 2 1 3 1 4 1 รู้สึกว่าจะถึง 5 6 1 เลยนะ พอเข้ามายก 2 ได้สักพักราคามันตื้นครับ ราคามันตื้น พารามันตื้น เพราะว่าเนื่องจากว่าตีไปตีมา อ้าว ไก่เราโดนตา เราโดนตาบอดนะครับ <laughs> ทีนี้ราคามันก็เลยแบบเสมอในเสมอกัน เขาก็แม่นครับ ไก่ของเขาเป็นปอสายโกเซม ปอมเหสวน อู้เก่งของเขา คือมันเก่งทั้งสองตัวเนาะ เราก็เป็นไก่เดินเข้า เราเดินเข้าทำของเขามีแข้งหน้า มีศาสตร์แข้งหน้า มีหยิบตี อู้ไก่แข้งดี แม่นมากครับของปอมเหสวน แต่ของดำดงเนี่ย ดำดงเขาตีไปตีมามันคอเข้าเบ้า เวลาเขาตีนะครับดำดงตีไปตีมาเนี่ยปุ๊บแล้วคอมันเข้าเบ้า มันเป็นเหมือนเขาเรียกเห็นเหมือนไก่ไอ้ไก่ย่างไก่หมุนอะคอมันด้องนั่นแหละ ของเราแผลดีจริงๆ แต่ของเขาก็เก่งคม จิตใจก็ดี เขาก็ทำให้ยก 2เนี่ยราคาของเราเนี่ย พาราวของเราเนี่ย เขาเป็นต่อ 2-1 นะ จากนั้นก็ตื้นมา 3-2 ปลายยก 2 ก็เสมอเลยเสมอกัน คือสู้กันได้ดี เขาแม่น เขาแทง เขารอจังหวะ พอคอเขาด้อง ตอนแรกเราอยู่ล่างนะ เราได้ล่างเขาแล้วเราตีคอพับ พอคอเขาพับเสร็จเขาลงมา แล้วเขาไม่ได้จับล่างเรา แต่ไปจับมา แทงคอเราบอดเลย บอดเลยปะ <coughs> บอดด้วยมือด้วย ลั่นด้วยนะครับ มัน พอยก 3 อ่ะ ไก่เรามันเริ่มฟื้น ตอนแรกมันมืดเนาะ ปลายยก 2 เรามืด พอยก 3 เราเริ่มฟื้น แล้วเราจับทางได้ เราก็ตีไป ตีมา เตะไป เตะมา จนโดนคอเขาเข้าเต้าอีกแล้วครับ ดองเลยทีนี้เจ็บหนักเลย พอปลายยก 3 น่าจะเป็นราคาที่ 3 ช่วงตัวนะ ตอนแรกมันไหลไป 6 ช่วงตัว 7 ช่วงตัวแล้วนะ ของเราไหลไปนะครับ พอเข้ามายก 4 นะครับ อันนี้จะรวบรัดหน่อยเพราะว่าพูดหลายเรื่อง เข้ามายก 4 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็เดินทำนะครับ ไก่เราเป็นไก่เดินทำนะ ดำดงเป็นไก่เดินทำ เดินเข้าหาเลยแหละ เดินเข้าหา แต่แข้งพิเศษมาก ตีเข้าคอเลยเข้าเต้าเลย ดำดงเป็นไก่สุรินทร์นะ ไก่ของพี่เดี่ยว ตีเข้าเป้าเลย ปั๊บ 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 หัก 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 คอหัก คอหัก จนราคาเป็นถึงแบบว่าเขาแบบว่าเลิกต่อ 32 ถึง 54 แต่คนก็รองเยอะนะ เพราะว่ามัน 50-50 อะ แต่ไก่เขาก็จิตใจดีจริงๆ นะครับ ของปอมเหสวน แล้วน้ำเลี้ยงดีก็บินดี ดำดงก็สู้ได้ดี ดำดงก็โต้จนหักจนหัก คิดว่าเขาจะไปแต่ว่าไม่ไป โอ้โห แต่เสียดายมาก ดำดงตาบอดนะครับ แต่ตัวนี้ดำดงของพี่เดี่ยว อ.เมืองช้างนี่ แข้งนี่อภิมหาแข้งจริงนะ โอ้โห ตีจนเต้าหัก ไก่อะปล่อยหางไปได้ 10 นาทีอะตีเข้าหักเลยนะ หักยกหักไปตอน 4-5 นาทีอะตีหักแล้วตีเข้าเต้า ไม่เกิน 10 นาที ยกแรกตีเข้าเต้าเลย แต่ก็ต้องยอมรับเนาะ ไก่สู้กันเงินเอ็มน่ะ มันเก่งเจอเก่งนะครับ เพื่อนๆ เขาก็เก่งครับ แต่ของเราน่ะ ของเราเป็นไก่สุรินทร์ เราก็เป็นด้วยความที่เราก็แข้งดี แต่ของเขาก็แม่นแทงหนักนะครับ เขาก็แม่นแทงหนักปากไว มีแข้งหน้า โอ้ สุดท้ายแล้ว เราไม่ได้ไปต่อนะครับ ไม่เป็นไร เป็นกำลังใจให้กับ อ.เมืองช้างพี่เดี่ยว แล้วก็ของปอมเหสวนนะครับ เก่งเจอเก่งนะครับ ทำให้เราได้เปิดโลกกว้างนะ อู้ ไก่นะ เมื่อเก่งเจอเก่งแล้วอ่ะ มันชิงจังหวะกันดีมากนะครับ คอตา คอตา เขาก็คอ เขาก็ชอบคอ เราก็ชอบคอนะครับ นั่นแหละ มันวัดกัน จังหวะมันนิดเดียวเองนะครับ จังหวะมันนิดเดียวนะครับ ก็สำหรับวันนี้มารายงานผมขนาดนี้แหละ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง สำหรับใครที่ติดตามก็ขอบคุณมากครับ มีเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ